มันก็เริ่มมีคนเขาพูดถึงว่าจะมาทำม็อบทำการชุมนุมตอนนี้เนี่ยมันไม่น่าจะปลุกขึ้นนะเพราะว่าปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้านะครับอาจจะปลุกแล้วมันไม่ขึ้นอาจจะหงอยเหงากันได้เรื่องนี้หนึ่งในนั้นคนที่พูดลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันต้องมี3ปัจจัยครับที่จะปลุกเรื่องของการนะให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาร่วมได้มากแต่ณตอนนี้เนี่ยกระแสอะไรต่างๆนานามันยังไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกล่าวถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลออกมาประกาศรวมมวลชนลงถนนเพื่อเดินหน้าขับไล่รัฐบาลและตามหาคนที่สั่งยิงตัวเองเมื่อปี 2552 แล้วบอกว่าอาจจะมีการชุมนุมในช่วงต้นปีหน้า อาจารย์ยุทธพรบอกว่ามันมีอยู่3ปัจจัยครับที่จะทำให้กระแสการปลุกม็อบมันลุกฮือขึ้น มันไม่ง่ายเหมือนในอดีตยุคกปปส. ก็คือไอ้3ปัจจัยนี้มันคือ 1. สถานการณ์การเมืองตอนนี้มันยังไม่สุกงอม 2. เรื่องทุนสนับสนุนนี่ และข้อ 3 ภาวะเศรษฐกิจยังไม่ถึงขั้นวิกฤตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการแจกเงิน 10,000 ของรัฐบาลที่ทำให้กระแสความนิยมของนายกรัฐมนตรีสูงขึ้นครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นของการที่จะเป็นวิกฤตนะครับแล้วก็เมื่อมีนโยบายแจกเงินหมื่นออกมานะครับแม้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับแต่ว่าก็ทำให้คะแนนนิยมส่วนหนึ่งของนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดการระดมมวลชนอะไรต่างๆออกมานะครับดังนั้นเนี่ยด้วยเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้เนี่ยณวันนี้ยังไม่ถึงจุดที่จะมีม็อบเกิดขึ้นนะครับ
แตกแยกจริงก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ
พอถามถึงการที่อีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเขาประกาศนัดสานสัมพันธ์และก็เสวนาถึงนโยบายรัฐบาลในวันเสาร์นี้ 5 ตุลาคม อาจารย์ยุทธพรมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนายจตุพรเดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและนายทักษิณชินวัตรอยู่แล้วและอาจจะมีแนวร่วมบางส่วนมาร่วมเคลื่อนไหวแต่พลังของการเคลื่อนไหวประเมินว่าณตอนนี้อาจจะมีไม่มากเพียงแต่อาจจะมีการหยิบยกประเด็นต่างๆมาพูดแล้วก็บ่มเพาะไปสู่การเคลื่อนไหวในระยะยาว ส่วนจะหาแนวร่วมอื่นที่เคยต่อต้านนายทักษิณอย่างเช่นกลุ่มกปปส.มาร่วมด้วยหรือไม่ อาจารย์ยุทธพรมองว่ามันเป็นไปได้ยากนะเพราะปัจจุบันกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในกระแสรวมทั้ง ถ้าไปดูกันดีๆเนี่ยแกนนำกปปส.เดิมบางคนก็อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำ มีตำแหน่งทางการเมืองด้วยซ้ำลองไปดูครับ
อาจจะเป็นคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับหรือว่ากลุ่มอื่นที่เป็นแนวร่วมกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ต้องไม่ลืมว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในกระแสปัจจุบันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะเหมือนกับในอดีตสมัยการเคลื่อนไหวของพันธมิตรนะครับหรือว่ากปปส.ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็คงจะยากนะครับแล้วก็แกนนำกปปส.หลายคนนะปัจจุบันก็คือสมาชิกในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับตำแหน่งทางกา เมืองก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงไม่ทำให้เกิดการมาเคลื่อนไหวนะครับร่วมกับกลุ่มเหล่านี้มากนักครับ
อาจารย์ยุทธพรบอกอีกนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องกระแสการปลุกม็อบเพราะเชื่อว่าเป็นเพียงการจุดประเด็นเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวระยะยาวเท่านั้นตราบใดที่รัฐบาลยังแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ทำผลงานได้ดีเชื่อว่าสถานการณ์จะไม่ถึงขั้นสุกงอมจนกลายเป็นเงื่อนไขให้เกิดการระดมคนจำนวนมากจนสร้างความชอบธรรมให้เกิดการรัฐประหารขึ้นครับ